จากตัวอย่างนะครับ จงจัดรูปสมการไฮเพอร์โบลา x สิบหก x กำลังสองลบ y กำลังสองบวกหนึ่งร้อยหกสิบ x บวกเจ็ดสิบสอง y บวกหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน วิธีทำจากสมการพาราโบลาที่กำหนดให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐานดังนี้ สิบหก x กำลังสองบวกหนึ่งร้อยหกสิบ x ลบเก้า y กำลังสองบวกเจ็ดสิบสอง y บวกหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ จะได้เป็น สิบหก x กำลังสองบวก สิบ x ลบเก้าคูณ y กำลังสองลบแปด y บวกหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ จะได้เป็น สิบหกคูณ x กำลังสองบวก สิบ x บวก สิบหกคูณยี่สิบห้าลบ สิบหกคูณยี่สิบห้าบวกเก้าคูณ y กำลังสองลบแปด y ลบเก้าคูณสิบหกบวกเก้าคูณสิบหกบวกหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ครับ จะได้ว่า สิบหกคูณ x กำลังสองลบบวก สิบ x บวกยี่สิบห้า ลบ สิบหกคูณยี่สิบห้าลบเก้าคูณ y กำลังสองลบแปด y บวกสิบหก บวกเก้าคูณสิบหกเท่ากับร้อยสิบบวกร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์
ไม่มีแต่กูเลยแหละ
จะได้เป็น สิบหกคูณ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสอง
กูแม่งดูไปเรื่อย
ลบเก้าคูณ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบสี่ร้อยบวกร้อยสี่สิบสี่บวกร้อยสิบสองเท่ากับศูนย์ครับ จะได้เป็น สิบหกคูณ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสองลบเก้าคูณ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับร้อยสี่สิบสี่ จะได้ว่า สิบหกคูณ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสองส่วนร้อยสี่สิบสี่ลบเก้าคูณ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองส่วนร้อยสี่สิบสี่เท่ากับหนึ่งได้เป็น x บวกห้าทั้งหมดกำลังสองส่วนเก้า
ล้อลอย
ลบ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกเท่ากับหนึ่งจะได้ว่า x บวกห้าทั้งหมดกำลังสองส่วนสามกำลังสองลบ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่ง จากสมการรูปแบบมาตรฐานเราจะได้ว่า h เท่ากับลบห้า k เท่ากับสี่ a เท่ากับสาม b เท่ากับสี่ c เท่ากับห้า ไฮเปอร์โบลานี้เป็นไฮเปอร์โบลาแกนตามขวางอยู่ในแนวนอนที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบห้า สี่ จุดย่อยอยู่ที่ลบแปด สี่ และลบสอง สี่ ส่วนโฟกัสอยู่ที่ลบสิบ สี่ และศูนย์ สี่ครับ